We are the best service PT Service Master หลายคนอาจสงสัยว่า PT Service Master นั้นทำอะไร
เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการบริการในสถานีบริการน้ำมันพีทีให้ความช่วยเหลือแนะนำสินค้าและการบริการอย่างครบวงจร
หลายคนอาจสงสัยว่า PT Service Master นั้นดีอย่างไร
เราถูกฝึกฝนอบรมความรู้ด้านสถานีบริการน้ำมันทั้งการพัฒนาบุคลิกภาพและการบริการ ให้เป็นการบริการระดับ 7 ดาวจนเกิดความชำนาญด้านการบริการในสถานีบริการน้ำมันพีที
หลายคนสงสัยว่า PT Service Master นั้นมีเพื่อใคร
เรามุ่งเน้นสิทธิประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าพูดคุยรับฟังใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่การดูแลบริการแนะนำโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงสอบถามทุกความต้องการของลูกค้า เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการบริการต่อไป
PT เต็มที่ทุกบริการเพื่อคุณ แวะมาทักทาย Service Master ได้ที่สถานีบริการน้ำมัน PT ใกล้บ้านนะครับ หลายคนสงสัยว่า PT Service Master นั้นมีเพื่อใคร
เรามุ่งเน้นสิทธิประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าพูดคุยรับฟังใส่ใจทุกรายละเอียด